เซอร์ไพรส์งานรับบรรยายออนครับ เพื่อนผมจบแล้วครับเจ็ดปีเยี่ยเรียนแอร์นึกว่าเรียนหมอ โอเคครับผมก็สวัสดีพี่น้องชาวโลกทั้งหมด ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านคนเลยนะครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับวันนี้เสียงผมอาจจะแปลกนิดหน่อยพอดีว่าวันนี้ครับทุกคนมันคือวันที่ สิบสาม ธันวาคมเป็นวันที่ไอออนเนี่ยไปรับปริญญาครับแล้วก็วันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันเกิดผมพวกผมเนี่ยไปร้องคาราโอเกะมาแล้วเมื่อวานเนี่ยวันที่ สิบสอง เนี่ยผมไปกินเลี้ยงกับคิวทีโอป้าครับมันเลยทำให้ตอนนี้ผมอะเสียงค่อนข้างแหบครับอาจจะแบบเสียงไม่เหมือนเดิมแต่ไม่ต้องห่วงครับทุกคนวันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์งานรับปริญญาออนครับคือออนยังไม่รู้นะแล้วก็วันนี้ผมไม่ได้ไปตัวเปล่าทุกคนผมมีของขวัญให้มันอันนี้ครับทุกคนอันนี้บอกเลยว่าเป็นของรักของห่วงที่สุดในชีวิตของผมมันคือเงินเก็บทั้งชีวิตของผมครับนี่ครับทุกคนในนี้มันจะมีแบบมีเงินอยู่นะครับมีเงินจริงกูไม่ได้โกหกนี่แล้วก็มีทองแต่นี้เป็นทองปลอมนะครับไม่ต้องไปสนใจอะไรมากคือจริงๆเนี่ยผมวางแผนไว้ครับว่าผมอ่ะจะเช่ารถแห่ไปรับปริญญาออนไว้ทุกคนแต่ว่าผมไปลองเช่าแล้วครับลองเอาเงินไปให้พี่เขาเขาบอกว่าไม่พอผมก็เลยไม่สามารถเช่ารถแห่ไปให้ออนได้แต่ก็ไม่เป็นไรผมคิดว่าแค่เนี่ยไอออนน่าจะมีความสุขแล้วตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองครับมารับเสร็จประมาณบ่ายสามก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานวันนี้คนน่าจะเยอะผมก็เดี๋ยวรีบไปรีบกลับครับอ่ะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่งาน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่ไบเทคบางนาเรียบร้อยแล้วคือลงครับผมเดินวนหาไอออนเนี่ยมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเราขึ้นมาแล้วครับทุกคนคนเยอะมาก แต่ว่าแต่ว่าผมผมหาไม่เจอครับทุกคนไอออนไอออน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นนี้
ออนออนมหาลัยออนเนี่ยเป็นมหาลัยสแตมฟอร์ดครับคือแบบมันเป็นมหาลัยต่างชาติเว้ยทุกคนแล้วแบบฝรั่งเยอะมาก ผมไม่คิดเลยครับว่าเพื่อนผมอ่ะจะมีวันนี้ครับทุกคนคือมาเรียนจบแล้วครับหลายๆคนยังไม่รู้นะเว้ยว่าไอออนเนี่ยเรียนอะไรไอออนเนี่ยมาเรียนเกี่ยวกับการบินนะครับทุกคนเกี่ยวกับแบบแอร์โฮสเตสอ่ะเรียนภาคอินเตอร์แต่พูดอังกฤษไม่ได้งงเหมือนกันโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้เจอออนเรียบร้อยแล้วคือผมเห็นแบบเป็นเพื่อนใส่ชุดคุยอ่ะทุกคนเรียนสี่ปีอ่ะแต่แบบมาเรียนเหมือนหมอเรียนไปแปดปีเพื่อนผมโอเคครับผมทุกคนตอนนี้ ผมก็ได้มาเจอกับ บัณฑิตของผมเรียบร้อยแล้วครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับเป็นเวลาทั้งหมดหกปีนะครับที่ผมรอคอยเพื่อนผมใส่ชุดนี้บอกเลยว่าเป็นเวลานานมากกี่ปีวะ เจ็ดปีครับทุกคนไม่ได้หกปีนะครับเจ็ดปีทุกคนไม่รู้หรอกครับว่าแม่ของไอออนเนี่ยครอบครัวของออนเนี่ยเสียเงินให้กับค่าเทอมมันเท่าไหร่แม่ดูไว้นะครับแม่วันนี้ผมจะบอกความจริงคือมันหนักหลอกค่าเทอมแม่ครับแล้วไปเที่ยวเมื่อห้าปีแล้วเนี่ยมันไปเที่ยว ที เอ็น ดี แต่ตอนเนี้ยมันไปเที่ยวเบบี้เฟสเดอร์ตี้ก็เคยไปครับไปกับผู้ชายขับพอร์ชป้ายแดงทะเบียนเก้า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 เรื่องจริงครับแม่แต่ว่าไม่เป็นไรครับวันนี้เพื่อนผมเรียนจบแล้วครับ
มึงถ้ากูไปกับผู้ชายคนนั้นอ่ะกูไม่เรียนแล้วเว้ย
ก็มึงเลยไม่เรียนไงจริงๆเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยเรียนมาแล้วสี่ปีใช่ป่ะพอผ่านไปสี่ปีเนี่ยเหลืออีกสองตัวจะจบแล้วสองตัวเพื่อนผมใช้เวลาสามปีในการเรียนจบติดผู้แต่ไม่เป็นไรครับทุกคนวันนี้เราจะไม่พูดเรื่องแย่ๆเพื่อนผมจบแล้วครับเจ็ดปีเยี่ยเรียนแอร์นึกว่าเรียนหมอ แล้วก็ตอนนี้ครับทุกคนผมรู้สึกดีใจมากผมเป็นเพื่อนออนแต่ผมมาถึงแล้วแต่ครอบครัวออนยังไม่มาถึงเลยครับทุกคนแต่วันนี้ผมคึกมากผมคึกมากเอ้ยจบจบแล้วอ่ะดีใจด้วยมีแล้วอยากถามครับใบนี้ซื้อมาเท่าไหร่
ไม่แพงไม่แพง
อันนี้อันนี้ถ่ายได้วะ
ได้
Stanford International University for Miss This จิรนันท์ว่ามหาลัยนี้ไม่ดีครับเขียนภาษาอังกฤษไม่เก่ง
มึงอ่านไม่ออกอ๋อ
พูดอังกฤษโชว์ดินอกจากฮัลโหลอะ
เออบาย
รู้สึกไงมาอยากถามความรู้สึกเรียนจบ
รู้สึกว่าน้ำตาจะไหล
เพราะอะไร
ตังค์ไม่พอจ่ายค่าเทอมแล้วรู้สึกแบบรายได้ไม่ไม่ไม่มีแล้วปกติจะขอแม่แปดหมื่น
อ๋อ
แล้วก็จ่ายห้าหมื่นก็เหลือ
แม่ดูเนี่ยครับลูกแม่เป็นอย่างเงี้ยแม่ลูกแม่เป็นอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าตอนนี้คือ
ไม่สามารถหาเงินได้แล้ว
ไม่สามารถหาเงินได้แล้วก็เลยมาเกาะมึงเพื่อนรักของกูคนต่อไป
แล้วก็ เพื่อนผมเรียนจบแล้วครับจิรนนท์ครับจิราเรียนจบแล้วเรียนจบแล้วนะครับเพื่อนผมเพื่อนผมเรียนจบแล้วตั้งใจเรียนไหม เหรอ โดนบ่อยป่ะโดนบ่อยป่ะโดนบ่อยป่ะเขาบอกโดดเรียนบ่อยครับโดนโดดเรียนบ่อยมากจิรนันท์งานกลุ่มนี่แบบ
ช่วยทำช่วยทำ
จ้างไหม ใช่เหรอ
ใช่เป็นคน research เลยเนี่ยเออกูเป็นคนหาข้อมูลเลย
research เหรอ แต่เพื่อนพี่พูดอังกฤษไม่ได้นะ
ก็ช่วยหาไงแต่ว่าไม่พูด
อ๋อแต่ตั้งใจเรียน
ไม่พูดอะไรเลย
หนุ่มเยอะป่ะ
เยอะไหมอะพี่
โอ้ยดูหน้าน้องเขาก็รู้นะครับทุกคนผมไม่พูดเยอะผมไม่พูดเยอะแต่คุณดูหน้าน้องเขาขอบคุณมากครับอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบสอง
น้องเขาอายุยี่สิบสองเรียนกี่ปีครับ
เรียนสี่ปี
น้องน้องเขาเรียนสี่ปีแต่เพื่อนพี่เรียนเจ็ดเพื่อนผมเรียนเจ็ดปีครับทุกคนเรียนเจ็ดปีมอบของขวัญครับมอบของขวัญมอบของขวัญเป็นแบบของที่กูตั้งใจเก็บมาประมาณสี่ปีคือกูทำของสิ่งเนี้ยเมื่อสี่ปีที่แล้วเว้ยหน้ามึงนี่เชื่อหน่อยดิสี่ปีเพื่อมึงเว้ยจริงๆเพราะว่านึกว่าจะจบเร็วแต่มันจบช้ามาเลยเพิ่มพูนเพิ่มพูนอ่ะเดี๋ยวไปเอาแป๊บนึงเราติดดินติดดินติดดิน
อืม เพิ่มพูนไง ไม่มีเฮียอะไรจะพูดกับมึงเลย
หนักเอาไป
อันนี้คือไงเตรียมตัวมาตั้งนาน
ของขวัญรับปริญญา
ของขวัญรับปริญญา
ก็เงินเก็บทั้งชีวิตกูหยอดวันละห้าบาทห้าบาทห้าบาท
ไอ้ที่ขโมยกูไปก็อยู่ในนี้เหมือนกัน
ไม่ทีละห้าบาทไม่เคยเล่นผมไม่เล่นไพ่ครับทุกคนผมไม่เล่นไพ่ผมไม่เล่นไพ่อันนี้คือเพื่อเพื่อมึงโดยเฉพาะเลย
เวลาเล่นไพ่ เอาละอันนี้คือ
ทองปลอมไงรูปยอดทองปลอมเอาไปเลย
เอาไปด้วย เอาไปด้วย
ไม่มันเขียวแล้วมันเขียวแล้วเนี่ยทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบบาท เพื่อมึงเว้ย
วันหลังไม่ต้องแบกมาให้เหนื่อยนะเลขบัญชีมี
ไม่รู้จะพูดอะไรกับมึงวะ
อ่ะ
แต่ที่นี่งานดีครับทุกคนผู้หญิงน่ารักเยอะมากเลย
เอาจริงๆนะไม่ค่อยมองหน้าออนเลยทุกคนดูดิ
อ่ะครับทุกคนก็มอบของขวัญเรียบร้อยแล้วแม่แม่จะถึงแล้วใช่ไหม
เออน่าจะใกล้
แม่ครอบครัวออนเนี่ยจะถึงแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์แม่กันไป โอเคครับทุกคนตอนนี้
ถ่ายไปเรื่อย
เจอกับครอบครัวออนแล้วครับผมเป็นเพื่อนแต่ผมมาก่อน คุณแม่ยังไม่มา
ยังไม่มา
แม่แม่อยู่ไหนครับพี่
อยู่บนถนนนั่นแหละ
แม่อยู่บนถนนขอบคุณมากครับอุ้ยปาริสปาริสป้อนจบแล้วรู้ไหมว่าป้าออนเนี่ยทำอะไรมั่งด้วยป้าออนตอนเรียนอยู่ป้าออนอ่ะมีผู้ชายเยอะมากชอบแบบขโมยเงินแม่แบบของเงินแม่เยอะป้าออนอ่ะอย่าทำตามนะโตไปอย่าทำตามเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะค่าเทอมเงี้ยแบบสี่หมื่นห้าหมื่นอะไรเงี้ยอย่าอย่าจับกล้องมาลายปาริสพี่เพิ่งซื้อกล้องมาวีรกรรมป้าออนอ่ะก็คือแบบค่าเทอมห้าหมื่นอ่ะแต่ขอแม่แบบหกหมื่นเจ็ดหมื่นอะไรเงี้ยขอเกินแล้วก็ไปเที่ยวอ่ะอ่ะโตขึ้นมาอย่าทำเหมือนป้าออนอ่ะเออเออเออ <laughs>
อันนี้แกล้งเด็กเหรอ
อันนี้แกล้งเด็กครับไม่เล่นซีรีส์เหรอครับ
อ่ามีครับผมห้าห้าหนึ่งห้า Never Too Late ครับผมอย่าลืมติดตามผมปีหน้าครับ
มึงอะไปบอกให้ครับโปรโมทช่องกูมั่งในซีรีส์อะ ไม่เคยโปรโมทกูโปรโมทหนังให้
น้องโปรโมทไงน้องโปรโมทไงอนันต์เป็ดครับช่องที่ดีที่สุดใน YouTube ตอนนี้อันดับหนึ่งครับ
เอาโอเคโอเค เออเออเออฝากติดตามด้วยติดตามด้วย
เอ่อแล้วก็เอ่อ unsub คิวเทลป้านะครับ
อันนี้ เราวลิตพูดพูดสวัสดีครับผมผมวาลิสครับผมสวัสดีผมวาลิสครับผม วาลิสบอกน้องๆเลยบอกน้องๆจิ๋วๆอ่ะหิวก็แดกข้าวห้าวก็แดกตีนนะครับ และนี่ก็คือภาพที่เราไม่สามารถหาดูได้ในโลกนี้อีกต่อไปแล้วอืม วันนี้อย่าลืมนะอย่าจะเป็นเหมือนป้าเขานะตอนนี้เรากำลังรอแม่ของออนอยู่นะครับคือคนสุดท้ายที่แบบผมอยากถ่ายด้วยแบบอยากถามความรู้สึกอะไรเงี้ยตอนนี้เนี่ยผมก็เลยจะพามาดูความสุขของคนเรียนจบคนเรียนจบเนี่ยความสุขไม่ใช่แบบเอ้ยเรียนจบแล้วไม่ใช่ครับความสุขของคนเรียนจบคือนี่ครับทุกคน ถ่ายรูปลูกขานะครับทุกคนต้องต้องหยิกนะครับต้องจิกนะเพื่อความสูงขาค่อนข้างดำนะครับเข่าดำ
อะไรนะ
ถูพื้นเยอะโอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาเจอกับ ซี อี โอ ที่แท้จริงของออนนะครับออนบุญของผมเยอะมากครับพี่เนี่ยยืนจนเมื่อยขาแล้วเนี่ย
กากาก
อ้าว นั่นไง ได้ได้เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน
ร้านอะไรนะโคโค่บาว
อะไร อ่าอีกร้านหนึ่งอีกร้านหนึ่งคาริสาคาริสา
ทาริสาทาริสาขึ้นเลยครับส่งให้กูด้วยกูไม่รู้ร้านอะไร
เธอ ไลฟ์บ่อยไลฟ์บ่อยไลฟ์ทุกอาทิตย์เลย
ไปดูไลฟ์บ่อยได้เป็นลูกจ้างอันนี้คือตัวเต็ง แต่พี่พี่ผมผมผมมีอะไรอยากฝากพี่แบบ
ตัวเต็งตัวเต็ง
ครับผม
ผมขอให้เพื่อนผมทำอีกสองปีนะอย่าเพิ่งไล่มันออกผมขอสองปีคือมันเริ่มแก่แล้วแบบมันมาบ่นกับผมพี่ว่าแบบหน้ากูเริ่มแก่แล้วว่าแบบพี่ก็จะเอากูออกเนี่ย
ฉีดหน้าได้
ฉีดจนแบบหมอบอกพอก่อนพอก่อนฝากติดตามด้วยไลฟ์โคโค่บาวเข้าไปซื้อนะไม่ได้ไปต่อได้ครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ครับทุกคนเราก็มาอยู่กับแขกผู้มีเกียรติที่สำคัญที่สุดของงานนี้ครับแต่ว่ามาช้าสุดทำไมมาช้าครับแม่
ถ้ามาไวก็ไม่ดังต้องมาช้า
อ๋ออ๋อเหมือนลูกแม่เลยเวลานะชอบมาช้ารู้แล้วว่าได้นิสัยใครแม่ผมอยากรู้ความรู้สึกแม่ที่แบบลูกจบแล้วแม่รู้สึกไง
ๆดีใจจบจบสักทีเถอะ
จบจบสักทีใช่ไหม
นางเหนื่อยมานานแล้ว
เหมือนแม่เหนื่อยนะ
พอเหนื่อยเยอะกว่า
ออนออนเมื่อกี้กูถามแม่มึงเว้ยบอกว่าแบบแม่แม่บอกดีใจมากแม่บอกแม่เหนื่อยแต่พ่อเหนื่อยกว่า
เพราะว่าพ่อจ่ายไง
อ๋อ พ่อรู้ไหมว่าแบบลูกแม่ชอบขอบวกบวกบวกอะไรเงี้ยค่าเทอม
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็บวกกลับให้
อ๋อทำงานหาเงินให้แม่เลี้ยงแม่เคยให้เงินเดือนไหมครับ
ให้จ้ะ
เท่าไหร่ครับ
ห้าพัน
โอ้แม่แม่รู้ป่ะลูกแม่ขอเงินผมอะสามเดือนโบนัสทีหนึ่งสามเดือนโบนัสสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่น
คนมันยังไม่จ่ายเลย
อ้าวยังไม่ได้จ่ายลูกแม่เลยเหรอ
โอ้ยผมจ่ายไปเป็นแสนแล้วแม่ลูกแม่ลูกแม่ให้ผมไปเยอะแล้วยินดีด้วยครับแม่ดีใจใช่ไหม
ใจ
แล้วอยากให้แต่งงานตอนไหนอยากให้แต่งงานคิดไว้
สักสี่สิบ
อีกสิบปีเลยเหรอครับสี่สิบเลยเหรอ
อ่ะแล้วเราคิดว่าเพื่อนเราควรจะแต่งเมื่อไหร่อ่ะ เป็ดอยากให้เขาแต่งได้เมื่อไหร่
ผมคิดว่าสามสิบถ้าเกินนี้ผมกลัวจะไม่มีคนเอา
ขายไม่ออก
อ่ะตอนนี้เขาก็กำลัง
เออถ่ายอะไรอะถ่ายตึกเหรอ
ถ่ายรูปกันอยู่ ครับทุกคนวันนี้ก็เท่านี้นะครับเพราะว่าผมเหนื่อยแล้ว
เอาง่ายๆตอนนี้ยังไม่ได้ของขวัญจากอนันต์เป็ดเลยนอกจากเศษเหรียญค่ะทุกคนค่ะ
ปิดคลิปนี้ปิดคลิปนี้
ห้ามตัดออกนะ
ปิดปิดคลิปนี้ปิดคลิป
ตอนนี้ก็เหนื่อยมาก
ถ่ายรูปเหนื่อยสัตว์
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาแสดงความยินดีกับออนตอนนี้ออนก็จบแล้วแล้วออนก็จะไม่ทำงานนะคะก็จะเกาะช่องอนันต์เป็ดต่อไปทั้งชีวิต มีคนบอกว่าสกปรกเหรอ
ไม่เขาบอกว่าตัวมึงสกปรกไม่ได้ชุดหรอกโอเคครับทุกคนนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับเราก็จากกันนะครับเพราะว่าเราจะไปกินเลี้ยงกันต่อแต่ออนเนี่ยไปกินไม่ได้แล้ว
ทำไม
มีถ่ายแบบต่อ
ไม่มี
สรุปมีป่ะ
กูเลือกแล้ว
เลือกแล้ว
เพื่อเพื่อทุกคน
อ่ะโอเคครับกินเลี้ยงกันต่อกล้วยของขวัญเลยก็ได้
อ้าว
เราเอาสดๆเลยครับทุกคนทุกคน
นี่คือรายใหญ่ของออนในวันนี้บอกเลยว่าไม่เคยรอของขวัญใครนอกจาก
ใครให้มึงวะเนี่ยใครให้มึงทิ้งไปดิ
กูจะยอมทิ้งเลยเพื่อมึง
ทิ้งไปดิ เออเขาให้เท่าไหร่กี่บาทกี่บาท
สองพัน
สองพันมันพูดเลขบัญชีผมฟังจนผมจำได้แหละ
อ่ะมา
อยากได้เท่าไหร่พูดมา
อยากได้ห้าหลัก
เอาความจริงเลยนะไอ้วันเกิดอ่ะไอออมมันให้ทีหลัง
ใช่
มันซื้อมาเซอร์ไพรส์ทีหลังครับทุกคนคือในคลิปอะมันมันให้แบบเล่นๆมันให้เสื้อตัวหนึ่งมาหลักหมื่นแต่ว่าของขวัญที่กูให้มันไปตอนวันเกิดมันอ่ะ
ใช่
<laughs> ผมก็ให้มันหลังไมค์ผมให้มันเลขสองแต่มันให้กูหนึ่งแล้วมันฉลาดอีเนี่ยมันฉลาดผมบอกให้อีเนี่ยมันไม่โง่มันให้หลักหมื่นแล้วมันรับปริญญาอีกเข้าใจป่ะอีเนี่ยมันฉลาด
ว้าย
ห้าพันห้าพัน
ไม่เอาไม่เอาเอาหมื่นหนึ่งเหี้ยใครไปทำอะไรว่าจานทีเดียวก็หมดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ธรรมดาว่ะ กดได้
นี่เห็นนะก็หนึ่งหมื่นบาทครับทุกคนก็เป็นของขวัญวันรับปริญญา
ใจมากเพื่อนขอบใจมากกลับไปได้แล้วมึงอ่ะไป
อ่ะก็ร่วมกันแสดงความยินดีให้กับน้องออนด้วยนะครับก็สุดท้ายนี้ไม่ว่ามาเจอสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องไปลาเพราะว่าลาไปก่อน